เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีดีๆจะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีดีๆจะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีดีๆจะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย นะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูพี่ต้อย
ครูพี่กาว
สำหรับวันนี้ เรามาเรียนรู้ในหน่วย
ปลอดภัยไว้ก่อน ความปลอดภัยในการใช้ยา เด็กๆ คะ การใช้ยาจะต้องได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเท่านั้น และหากเด็กๆจะใช้ยาให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนช่วยดูแล เพราะถ้าเด็กๆใช้เองอาจจะเกิดการใช้ยาผิด และเกิดผลเสียต่อร่างกายของเราได้
ต่อไปข้อที่สี่ความปลอดภัยบนท้องถนน
ข้ามถนนอย่างถูกวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ข้ามถนนโดยการขึ้นสะพานลอยค่ะ สองค่ะ ข้ามถนนตรงทางม้าลายค่ะ เราจะข้ามถนนตรงทางม้าลายได้ ต้องรอให้รถหยุดก่อนนะคะ แล้วเด็กๆมองไปที่สัญญาณไฟค่ะ จะมีสีเขียวแล้วก็ขึ้นรูปคน เด็กๆจึงสามารถเดินข้ามได้ค่ะ ถ้าเด็กๆจะขึ้นบนสะพานลอยนะคะ หรือว่าเด็กๆจะข้ามทางม้าลาย เด็กๆจะต้องมีผู้ปกครองพาข้ามนะคะ ไม่ควรข้ามคนเดียวเด็ดขาด ถ้าไม่งั้นเด็กๆอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
และสุดท้ายข้อที่ห้าความปลอดภัยของตนเองจากผู้อื่น
วิธีการนะคะที่เด็กๆจะรู้จักป้องกันตัวเองจากคนแปลกหน้าจากการลักพาตัว นั่นก็คือเวลาพบคนแปลกหน้า เด็กๆไม่พูดไม่คุยแล้วก็ไม่คล้อยตามนะคะ เวลาเขาชวนไปไหน แล้วก็เวลาที่เขานำของสิ่งของใดๆมาให้เด็กๆ เด็กๆต้องโนโนนะคะ ไม่รับสิ่งของ กับคนแปลกหน้านะ หรืออีกวิธีหนึ่งแต่อาจจะเป็นวิธีที่ยากเกินไปสำหรับเด็กๆนะคะ ก็คือเมื่อพลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่ ให้รีบโทรศัพท์หาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่ถ้าหากวิธีนั้นยากเกินไปนะคะ ให้เด็กๆมองหาคุณตำรวจ แล้วก็อาจจะให้บอกให้คุณตำรวจพาเด็กๆไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อมีคนเข้ามาหาเด็กๆ เป็นคนแปลกหน้า มาจับมือมาดึงแขนเด็กๆ เด็กๆต้องไม่ยอมนะคะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือ ให้เด็กๆร้องเสียงดังๆเลยค่ะ ให้คนช่วย แต่ทางที่ดีที่สุดนะคะ เด็กๆไม่ควรไปไหนคนเดียวค่ะ ควรจะไปกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตนเองค่ะเด็กๆ
และหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆได้ความรู้เยอะมากเลยใช่ไหมคะในหน่วยเรียนรู้นี้ และในสถานการณ์ทุกวันนี้ก่อนออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยและพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกที่นะคะ และวันนี้ครูพี่ต้อย
ครูพี่เกา
ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ